วันนี้วันที่ 13 มกรา 69 นะคะ จะมาเก็บบานไม่รู้โรยเป็นมีดแรกกันสำหรับชุดนี้เนาะ ก็อายุได้แค่กี่วันเองอะยังไม่ได้2 เดือนเลยนะคะ เขาก็เริ่มจะต้องเก็บได้แล้วนะคะ ดอกใหญ่มากๆเลย อันนี้นะ ดอกเขาจะ ดอกใหญ่ นี่เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะเก็บได้ กี่กิโลนะ มันเป็นเล็ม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 ก่อนช่วง มีดแรก ตรงนี้ก็มีอยู่600ต้น 600กว่าต้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะได้สักเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้นะเอามาเข้าแถวไว้ เยอะอยู่นะคะ อยู่ทางซีกโน้นอีก ทางซีกโน้นอีกนะคะ นี่เลย เยอะอยู่เยอะอยู่600กว่าต้น นี่เลยนะคะ ดอกใหญ่ดอกใหญ่เลย นี่เลยปึ๊บ